ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวการ์ด dinomaster กันอีกแล้วนะฮะก็อยู่กับช่อง ยศกรเดอะไลโอกันอีกแล้วนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยทำคลิป combo การ์ดเกี่ยวกับเซนโตซอรัสไปนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำคลิป combo การ์ดในวงสายพันธุ์ซีราทอปเซียนกันอีกแล้วนั่นนั่นก็คือ combo การ์ดแบล็คคีเซราทอปนั่นเองนะฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป combo การ์ดเซนโตซอรัสก็สามารถกดตรงไอ เอ้ยไม่ใช่ดิสามารถย้อนไปดูกันได้นะฮะก็ ซึ่ง Black Key Ceratops เนี่ยเป็นการ์ดที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าสามารถเอามา combo ได้หลากหลายแบบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทิ้งการ์ดเน้นจั่วอะไรแบบนี้นะฮะ โอเคเพื่อไม่ให้ไปเป็นการเสียเวลาเราไปทำ combo การ์ดกันเลยนะฮะ ก็อยู่กับ combo แรกนะฮะ combo กับเจ้าเซนโตรซอรัสนั่นเองนะฮะซึ่ง combo นี้เนี่ยเคยทำคลิปไปในคลิปเอ่อ combo การ์ดเซนโตซอรัสกันไปแล้วก็สามารถกดย้อนไปดูกันได้นะฮะแต่ว่า <laughs> เอามาทำรีเมคใหม่นะนะเนาะโอเคก็ เมื่ออ่า Black Key Ceratops เออลืมทำความรู้จักกับ การ์ดอ่า Black Key Ceratops ไปนะฮะ Black Key Ceratops เนี่ยเมื่อลงสุสานเมื่อลงสุสานเนี่ยก็จะได้หยิบการ์ดเพิ่มหนึ่งใบนะฮะ ก็สมมุติอาเซนโตอยู่บนสนามเนี่ยทิ้ง Black Key ปั๊บแล้วก็ Black Key ลงสุสานจั่วเพิ่มหนึ่งใบแล้วก็ เซนโตเนี่ยจะได้จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบรวมเป็นสองใบนั่นเองนะฮะ ก็ combo นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะโอเคลองไปดู combo การ์ดต่อไปกันเลยนะฮะ โอเคก็อยู่กับ combo ที่เอ่อสองกันอีกแล้วนะฮะ combo ที่สองได้แก่ combo กับเจ้า Ceratops Exchange หรือชื่อภาษาไทยเขียนมาไว้ว่าการแลกเปลี่ยนของเซราทอปเซียนนั่นเองนะฮะ อ่านถูกอ่านผิดหรือเปล่าวะเออ เอองงเหมือนกันเออไม่ใช่ดิการแลกเปลี่ยนของเซราทอปซิดเฉยๆนะฮะไม่มีคำว่าเซียนนะ ก็ ถามว่ามัน combo กันยังไงน่ะเหรอก็ combo นี้เนี่ยเคยทำคลิปเอ่อ combo กับการ์ดเซนโตซอรัสกันไปแล้วนะฮะแต่ก็จะเอามาทำ combo ให้เหมือนกับคลิปกับคลิปที่แล้วอ่ะเนาะโอเค อ่ะสมมุติเราใช้เซราทอป Exchange ไปปั๊บแล้วก็ทิ้งแบ็คคีเนี่ยแบล็คคีลงสุสานก็จะได้จั่วหนึ่งแล้วก็ผลของไอ้นี่ก็จะได้หยิบการ์ดขึ้นมาสองใบแล้วก็ผลของเซราทอป Exchange เนี่ย เมื่อเอ่อลง เมื่อเราทิ้งการ์ดของมีเขาเนี่ยเราจะได้หาการ์ดของมีเขาค่าไล่เท่าไหร่ก็ได้มาขึ้นมือได้หนึ่งใบนะฮะ นั่นก็หมายความว่าอ่ะเราทิ้งเราใช้ Ceratops Exchange ทิ้ง Black Key ปั๊บเนี่ย Black Key ก็จะได้จั่วหนึ่งแล้วแล้วผลของ Ceratops Exchange ก็จะได้จั่วสองใบแล้วก็จะได้ search การ์ดของมีเขาจากในกองการ์ดขึ้นมือได้อีก หนึ่งใบได้อีกด้วยนะฮะเป็น combo ที่ใช้ง่ายอยู่เหมือนกันนะฮะก็สามารถลองเอาไปใช้กันได้นะฮะโอเคเราไปดู combo การ์ดต่อไปกันเลยนะฮะ โอเคนะนะครับ อยู่กับคอมโบที่ สาม นะฮะ คอมโบกับ Master ที่เน้นเอ่อจั่วนะฮะ เป็นจะเป็นใครจะเป็นใครมาไม่ได้นอกจาก Master Chain นั่นเองนะฮะ อันนี้จะเป็น chain ของ Step Next นะฮะ ซึ่ง Master Chain Step Next เนี่ยเป็นการ์ดที่ถูกแบนไปเอ้ไม่ใช่ดิ ถูกปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นั่นก็คือสามารถใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะ ก็การ์ด dinomaster เนี่ยอาจจะมีการ์ดที่แบบว่า โดนปรับไปเยอะหรือว่าโดนปรับไปบางส่วนบ้างนิดนึงนะฮะ โอเค Master Chain เนี่ยบอกว่ามีคนสับกองการ์ดเนี่ยก็จะได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็มีคนสับกองก็จะได้ก็จะได้หยิบการ์ดหนึ่งใบนะฮะ ส่วน Master Skill อ่าส่วน Ultimate Skill เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเอาไว้ทำอะไรนะฮะ โอเค ก็ สามารถเอามาคอมโบกับ Master Chain ได้นะฮะ Black Key ลงสุสานได้จั่วหนึ่งแล้วก็ ผลของ chain มีคนจั่วการ์ดนอกช่วงจั่วก็จะได้สับกองแล้วก็จั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบนะฮะ ก็เป็นคอมโบที่ใช้ง่ายมากๆเลยนะฮะ โอเค ไปดูคอมโบการ์ดที่ เอ่อสี่กันเลยนะฮะ โอเคนะฮะ อยู่กับคอมโบการ์ดที่ สี่ กันอีกแล้วนะฮะ คอมโบกับการ์ดเอ่อเวทที่ชื่อ Turn to ดี พี นะฮะ การ์ดใบนี้มีความสามารถก็คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบจะได้จะได้ ดี พี ตาม ดี พี ที่การ์ดที่ทิ้งไปนั่นเองนะฮะ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็ยังไม่ไม่มีการ์ดที่ครอบครองเลยนะฮะ เดี๋ยวจะแปะเดี๋ยวจะแปะรูปเอาไว้ด้านบนนะฮะ ก็ สมมุติว่าเราทิ้งไป สาม ดี พี เราก็จะได้คืนมา สาม ดี พี นั่นนั่นเองนะฮะ เป็นการ์ดที่เป็นการ์ดสามัญของใครหลายๆคนนะฮะ Black จริงๆแล้วเนี่ยเอามาคอมโบกับเจ้า Black Key Ceratops ได้นะฮะ อ่ะเราใช้ Turn Turn to ดี พี ปั๊บเนี่ยทิ้ง Black Key ปั๊บก็จะได้จั่วหนึ่ง Black Key ลงสุสานเพิ่มหนึ่งใบ แล้วก็ได้ขึ้นมา สาม ดี พี นั่นเองนะฮะ เพราะเพราะว่า Black Key Ceratops เนี่ยมันเอ่อ ดี พี สามนะฮะ แล้วเราทิ้ง Black Key ไปปั๊บก็จะได้จั่วหนึ่งแล้วก็ได้ขึ้นมา สาม ดี พี ได้อีกด้วยนะฮะ โอเค เราไปดูคอมโบการ์ดสุดท้ายกันเลยนะฮะ โอเคนะนะครับอยู่กับคอมโบการ์ดอ่าสุดท้ายกันอีกแล้วนะฮะเป็นคอมโบที่อ่าอาจจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้คอมโบกันได้อยู่นะฮะนั่นก็คือเจ้าการ์ดใบนี้นั่นเองคอมโบกับการ์ดที่ชื่อ Call of Tyrant นั่นเองนะฮะซึ่งการ์ดใบนี้พอทิ้งการ์ดหนึ่งใบเราจะได้ search การ์ดอ่าวงไทแรนโนซอร์หนึ่งตัวจากในกองการ์ดขึ้นมือได้หนึ่งใบนั่นเองนะฮะ เป็นการ์ดอ่าอะไรก็ได้นะที่ติดชื่อคำว่าไทแรนโนซอร์นะฮะ ก็สามารถเอามาคอมโบกับการ์ดอ่า Black Key Ceratops ได้นั่นเองนะฮะอ่าใช้ Call of Tyrant ปั๊บทิ้ง Black Key ปั๊บ Black Key ก็ก็จะได้จั่วหนึ่งแล้วก็ผลของ Call of Tyrant ก็จะได้หาการ์ดวงอ่า ไทแรนโนซอร์จากในกองการ์ดขึ้นมือได้หนึ่งใบนั่นเองนะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับคอมโบการ์ด Black Key Ceratops นะฮะ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับคอมโบการ์ดเอ่อ Black Key Ceratops นะฮะก็ เนอะคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ไม่แตกต่างอะไรกับคลิปเอ่อเซนโตซรัส สักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดลองใช้การ์ดไปนี้ดูดีๆนะฮะ เราก็จะมองว่าเออเป็นการ์ดที่มีประโยชน์อยู่นะฮะ ถามว่าเอ่อจั่วบ่อยๆเนี่ยมันดีต่อ deck ไหมมันก็ <laughs> ไม่ได้ดีเสมอไปนะฮะ ถ้าเราจั่วบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ deck เนี่ยหมดไวได้เหมือนกันนะฮะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับคอมโบกับการ์ดเอ่อแบ็คคีเซราทอปนะฮะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะ ก็อยากให้ทำคลิปคอมโบการ์ดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างไว้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะทำตามที่ทุกคนเรียกร้องนั่นเองนะฮะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย